สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ตัดแต่งกิ่ง ต้นลิ้นกระบือนะคะ เพื่อจะ นำเขาไปชำ เพื่อขยายพันธุ์ต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น ลิ้นกระบือนะคะ เป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นนะคะ แต่ ไม่ชอบความแฉะนะคะ อันนี้ก็มีเถาเข้ามาพันนะคะ ลิ้นกระบือนี่มีชื่อหลายชื่อนะคะ เป็นไม้ประดับก็ได้ เขามีชื่อว่าต้นกระบือ ลิ้นกระบือ นี่ค่ะ ลิ้นกระบือกระบือเจ็ดตัว บัวลาหรือว่ากระทู้เจ็ดแบกนะคะ อันนี้เราก็จะมาตัด ตัดต้นเขาด้วยแล้วก็ตัดแต่ง ต้นเขาด้วยนะคะ เขาจะมียางนะคะนี่ค่ะ เขาจะมียางสีขาวๆยางเขานี้จะมีพิษนะคะ ก็ ถ้าใครปลูกก็ต้องดูแล้วก็ต้องศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าไม้บางชนิด มีคุณแล้วก็มีโทษอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ มีหลายๆชนิดที่เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีเยี่ยมเลย แต่ก็มีพิษ คือยางนะคะ ไม้ ประเภทที่มียางขาวส่วนมากก็จะมีพิษนะคะ อันนี้ก็บอกให้เพื่อนๆได้รับรู้กันไว้ก่อนนะคะ บ้านไหนมีปลูกไว้ลูกเด็กเล็กแดงก็ให้พึงระวังไว้บ้างนะคะ นี่ก็ เคยมาตัดชำไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะคะ ไปครั้งหนึ่งแล้ว ก็ชำกิ่งเล็กๆนะคะ กว่าเขาเป็นไม้โตช้านะคะ อันนี้สำหรับของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ อันนี้ก็ ปลูกไว้ ประมาณสี่ปีแล้วนะคะ ก็ต้นประมาณนี้นะคะ ก็ได้ตัดกิ่งชำ จำหน่ายไปได้สองรอบนะคะ ส่วนรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สามที่จะมาตัดเขานะคะ จะตัดให้เป็นทรงพุ่มหรือว่าจะตัด เขา ทำแบบไหนอันนี้แล้วแต่เรานะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ก็จะตัดกิ่งเพื่อไปชำนะคะ ชำเพื่อการขยายพันธุ์เพื่อปลูกในสวนคุณตาแล้วก็ เพื่อการจำหน่ายนะคะ คือเราตัดทุกๆกิ่งไปไม่ใช่ว่าจะเป็นได้หมดนะคะ บางกิ่งตัดไปแล้วก็ไม่เป็นนะคะอันนี้ก็ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ อันนี้เวลาพยอมก็มานั่งชำในสวนเลยนะคะ นั่งตัดกิ่งแล้วก็ชำในสวนคุณตาเลยนะคะ ก็คือจะต้องริดใบนะคะริดใบออก ใบขาวทองใบสวยนะคะเป็นไม้ประดับได้ดีนะคะ แล้วก็ มีสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ใช้ทำลูกประคบ ประคบ เวลาที่หมอจะบอกว่าเป็นเส้นเลือดขอด หรือว่าเป็น ที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นไขมันนะคะเป็นไขมันก้อนๆตามข้อมือตามข้อ ต่างๆนะคะจะเป็นปุ่มโปขึ้นมามี นิ่มๆ เป็นไตๆนะคะสามารถทำลูกประคบได้นะคะ เขาเรียกว่าสลายไขมันนะคะ ยุงป่าก็เยอะจัง อันนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ สรรพคุณของเขานะคะมีมากมาย <coughs> สำหรับสตรีนะคะก็ เอาไปทำชาชงดื่มได้นะคะ สำหรับสตรีที่หลังคลอดบุตรนะคะแต่ก็ เขาบอกบอกแล้วนะคะว่าเขามีคุณก็ต้องมีโทษเป็นของคู่กันนะคะ ก็คือ เขาจะมีฤทธิ์ บีบมดลูกนะคะแต่ก็ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วนะคะหลังการคลอดขับเลือดเสียนะคะ อันนี้ก็ เราใช้ก็พึงระมัดระวังนะคะ ส่วนตัวของบาลายพยอมเอง ไม่ไม่เคยได้ใช้นะคะ จะใช้เพียงแค่แค่ทำเป็น <coughs> ลูกประคบนะคะ ก็จะใช้ลิ้นกระบือนะคะหนึ่ง หนึ่งกำมือ หญ้าตีนนก กะเพราแดง อย่างละหนึ่งกำมือเท่ากันนะคะ ผสมเกลือเป็นเกลือเม็ดนะคะหรือว่าเกลือทะเล หนึ่งกำมือกระบูน เล็กน้อยนะคะห่อผ้า ทำไปลูกประคบนะคะ ตอนประคบก็ชุบด้วยเหล้าขาวนะคะ แล้วก็มาประคบตรงที่ว่าเป็นไขมัน ตามข้อมือที่เป็นตุ่มโปนะคะ ก็จะทำให้ไขมันนั้นสลายไปได้นะคะไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วหายนะคะไม่มียาวิเศษที่ไหนนะคะถ้าใครบอกว่ายาชนิดนั้นชนิดนี้ กินครั้งเดียวทาครั้งเดียวหรือว่ารักษาสองสามครั้งแล้วหายไปเลยงั้นไม่มียาวิเศษที่ไหนนะคะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยบางคนบอกว่าทำแล้วทำไมไม่หายนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้บ้านไร่วังพยอมเจอบ่อยมากนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือไปดูคลิปจากช่องอื่นมาแล้วก็มาต่อว่าบ้านไร่วังพยอมนะคะว่านู่นนี่นั่นรักษาไม่ได้รักษาไม่ถิไม่จริงนะคะ อันนี้ถ้าคุณ ดูช่องไหนมาต้องไปต่อว่าช่องนั้นนะคะอย่าอย่าข้ามช่องนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่ได้เป็นหมอรักษาสมุนไพรนะคะ ที่บอกแต่ละอย่างหรือว่าเป็นสรรพคุณแต่ละอย่างของ พืชสมุนไพรนั้นคือจากประสบการณ์ที่การใช้มานะคะ อย่างลิ้นกระบือนี้ ใช้แต่ประคบนะคะ ก็เพื่อการทดลองว่าใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ต้องประคบบ่อยๆนะคะประคบทุกวันนะคะ ไม่ใช่ประคบครั้งเดียวแล้วหายตลอด อันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เอาใส่รถใส่มาเลยนะคะ อันนี้ยางเขาจะมีนะคะนี่ค่ะที่ใบนะคะ อันนี้เราก็จะปักชำ ปักชำแล้วก็รอไปอีกระยะเวลา สองถึง ประมาณสองเดือนนะคะ รากเขาก็จะออกมา ดีนะคะ หรือ อาจจะไม่รอดเลยสักต้นหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ปักชำนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะคะ แล้วที่ใครติดต่อมาว่าอยากได้นู่นนี่นั่นนะคะ ให้เบอร์โทรไป บอกราคาไป หรือว่าบอกสรรพคุณไปแล้วก็เงียบหาย แต่ก็ยังติดตามติดต่อนะคะ ติดต่อติดตามถามไถ่ อยู่ว่ามีไหมนู่นนี่นั่น แต่พอบอกไปว่าจะติดต่อยังไงเอาให้เบอร์โทรไปแล้วก็หายเงียบไปนะคะ แต่ถามทุกวันนะคะ ในต้นไม้ต้นเดิมๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่านะคะ อยากให้อ่านคอมเมนต์นะคะ ถามมาแล้วเขาตอบไปนี่คุณสมควรที่จะอ่านนะคะ ถ้าคุณไม่อ่านคุณไม่รู้ แล้วคุณก็ถามอยู่นั่นนะคะ มีหลายคนมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปักชำเสร็จหมดแล้วนะคะสำหรับ ต้นลิ้นกระบือนะคะ เป็นไม้ เป็นไม้ประดับใบสวยนะคะ ท้องใบนี้สามารถที่จะ ไปทำอะไรนะคะทำร้อยมาลัยทำกระทงทำใบสี ได้นะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็นคนที่ เขารับบ้านไร่พยอมไปนะคะ รับไปปลูกก็คือส่วนมากก็จะเป็น แม่ค้าพวงมาลัยหรือว่าบ้าน ที่เรียกว่าเขามีตังนะคะ เขาก็จะซื้อไปปลูก เพื่อประดับบ้าน ประดับบารมี เพราะเป็นไม้ประดับที่สวยใบสวย เวลาลมพัดก็จะเป็นสีแดง เขียวแดงนะคะ สามารถจะไปทำใบสีร้อยมาลัย คู่ได้นะคะ อันนี้ก็ มีคน ที่สั่งสั่งมาก็ส่วนมากนะคะ วันนี้ก็ มาบอกสรรพคุณของ ต้นลิ้นกระบือหรือว่ากระบือเจ็ดแบกแล้วก็เป็นไม้ประดับ ไม้ร้อยมาลัยทำมาลัย จัด พานพุ่มนะคะ แล้วก็สรรพคุณของ ลิ้นกระบือนี้ แล้วก็เป็นการปักชำให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องรอเวลาอีกประมาณสองเดือนนะคะ ถ้าเขาลากติดดีก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ส่วนมาก ทำ ห้าสิบถุง ก็อาจจะได้สักสิบถุงนะคะ นอกจากนั้นก็คือไม่รอดนะคะ ก็คือเป็นการที่ปักชำยากพอสมควร วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ